โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกราบสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำการ สุ่มกิจกรรมใหม่ นะครับ กิจกรรม Byakuya นั่นเองนะครับผมกิจกรรมนี้เลยนะครับผมของมูลาดนะครับ นี่ โอเคครับผม ก็ ผมมีทั้งหมด 2,480 คูปองนะครับผมมาดูกันว่าผมจะ เสีย กี่คูปองนะครับผม ว่า ใน 2,000 นี้จะออกให้ผมไหม นะครับผม ผมขอเลื่อนหากิจกรรมแป๊บหนึ่งนะครับ เจอละ โอเคครับผม เอาเราขออินไปหนึ่งนะครับ โอเคครับนี่ก็คือหน้ากิจกรรม นะครับพอดีว่าผมเนี่ย ทำการ อัดคลิปไปแล้วทีนี้ ผม อัดคลิปแล้ว คลิปมันมีปัญหาครับก็เลย อัดคลิปตอนเปิดช่องแรกอันนี้ครับเปิดไปแล้วทีนี้ผมก็ทำการ เปิด คลิปไม่ กดคลิปไม่ได้ครับคลิปเล่นไม่ได้ก็เลยมานั่งอัดใหม่ไม่เป็นไร ก็เริ่มตั้งแต่ช่องนี้ก็ได้นะครับผม มาดูกันว่าผมเนี่ยจะออกไหม 2,000 เนี่ย นะครับผมก็ กดไปเลยครับผมไม่ต้องแสดงอีกนะครับ ตรงกลางเลยครับผม ไม่ออกนะครับ ไม่เป็นไร ช่องต่อไป ออกครับผม ออกแล้ว ต่อไปครับผม ผมกดตรงนี้เลยกัน ข้างสุด ไม่ออกนะครับ เอาตรงนี้กัน ไม่ออกนะครับ ตรงนี้เลย ออกแล้วครับผม ออกแล้วครับ ต่อไปชั้นนี้ครับเหลืออยู่ 2,300 คูปองนะครับผมว่าจะออกไหม ยังไม่ออกนะครับ ผมเสียวเหลือเกิน ขออย่าเสียเยอะเถอะ ออกไหม โอ้ไม่ออกครับผม ผมว่าช่องนี้ผมออกกระดานแน่ๆ โอ้โหไม่ออกครับ ตอนนี้ออกกระดานครับผม เหลือ 1,000 นะครับ มากดไปเลย ไม่ออกนะครับ ช่องต่อไป ขออย่าเสียเยอะเถอะ ไม่ออกนะครับ กลัว เสียเยอะผมเสียเยอะแน่ๆเลยเหมากระดานแน่ๆเลยอ่ะ กดดีครับ ออกแล้วเฮ้ยดีอย่างน้อยก็ไม่เหมานะครับผม เหลือ 1,300 นะครับ ไม่รู้จะออกหรือเปล่า ออกที่เถอะ ไม่ออกนะครับ ออกที่เถอะ ไม่ออกนะครับ เหลือ 1,000 นะครับออกที่เถอะครับ ไม่ออกนะครับผม เอาแล้วไงเหลือ 1,000 แล้ว ออกที่เถอะ ไม่ออกให้ผมนะครับเหลือ800แล้ว ออกให้ผมเถอะ โอ้โหผมว่าเหมากระดานแน่เลย ออกที่เถอะ โอ้ไม่ออกครับทุกคน เหลือ200แล้ว โอ้โหคูปองไม่พอนะครับผม เดี๋ยวขอทำการเติมเพิ่มแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ไปทำการเติมมาที่เรียบร้อยนะครับผม เติมมาจำนวน665คูปองนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะออกจะเหมาหมดหรือเปล่าหรือจะออกช่องเดียวออกนะครับ อ่ะ ออกเถอะอย่าเสียเยอะเลย โอ้ย ทุกคนรองเท้าของผมดู <laughs> โอเคครับผมก็เหมาหมดนะครับ โอเคได้ที่เรียบร้อยแล้วครับผม สกิน Byakuya ทั้งหมดนี่ ผมเสียไปประมาณ 2,800 บาทนะครับ 2,800 ขอโทษครับ 2,800 คูปองนะครับ ก็ใช้คูปองประมาณนี้ นี่ ค่อนข้างสวยนะสกิน โห เจ็บหนักอยู่ เจ็บหนักทุกคนโอเคครับผมก็ขอขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมไปละไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม
の足元を突き崩す。見えてるって言ったろ。朽木白哉。黒崎一護。刑を切る。遅い。様子見をしている場合ではない。千本桜の真の姿だ。
集計白帝剣。刑に見切ることなどできぬ。集計白帝剣。挽回、刑に見切ることなどできぬ。残念だが、刑とは格が違うのだ。千本桜の真の姿だ。遅い。挽回、千本桜景義。情けなどかける必要はない。集計白帝剣。行くぞ。遅い。刑に見切ることなどできぬ。残念だが、刑とは格が違うのだ。集計白帝剣。行くぞ。刑に見切ることなどできぬ。残念だ。集計
First blood.
邪魔だと言ったはずだ。
Or will you fucking fight back?